สวัสดีค่ะนะคะ เอามาดูซิคุณครูแมวเหมียวผัดได้รับอะไรนี่ค่ะ อย่างน้อนี่ จากใครเนาะนี่ เคอรี่ส่งมาหาคุณสุวรรณศรีบ้านหนองแดงนะคะ เอาผู้ส่งผัดคือบ่มีเนาะบาดนี้ ผู้ส่งเป็นใครเนาะ แต่เลย อ๋อ อันนี้เขาเขียนว่าเลย อันนี้เนาะ เอาผู้ส่งผัดคือบ่มีละบาดนี้ ของผู้ใดเด้ เอฟซีทางใดเด้เนาะนี่ เอาของมาให้คุณครู เอาลองเปิดเบิ่งดูซะ มาจากเคอรี่นะคะ แต่ว่าสิมีคือผู้ส่งอยู่ในใบนะเพิ่นพุ้นละนะคะ เพิ่นบ่ได้ติดมานำ คือผู้ส่งคือบ่มีเนาะ เป็นผลไม้เพิ่นว่าจังซั่นเนาะ เอา เดี๋ยวคุณครูลองแกะเบิ่งก่อนก็แล้วกันเนาะ ลองแกะกัน โอ้ นี่เด้ เพิ่นก็เป็นผลไม้มาให้คุณครูนะคะ เดี๋ยว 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 นี่ในถังนั้นไง ถังด้านหลังนะ ครูแกะของก่อนแม่ให้เนาะ แกะเบิ่งก่อนเด้อ อ๋อ มีกล่องไว้ เอา พอเห็นแล้วล่ะว่าเป็นอีหยัง เดี๋ยวกล่องข้างในนี่ โอ้ เพิ่นเฮ็ดให้คักแท้เนาะ เป็นมะม่วง เป็นหมากม่วงสุกค่ะยาย คักๆ เลยเด้อ เออ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าลูกยาย ป๊าด สุกห่อมาอย่างคัก เอามาจากเฮือนเพิ่นเด้อ นี่เด้อ ของคุณแม่ท่านใดเนาะ เอฟซีคนใดเนาะ ขอบคุณในน้ำใจเด้อค่ะเด้อ สุกพอดี พอดีเฮ็ดข้าวเหนียวมะม่วงดีกว่า เฮ็ดข้าวเหนียวมะม่วงเลย วันนี้มูนข้าวเหนียวกันนะคะ โอ้ มีแต่ตัวหอมๆ ตัวนี้มีช้ำนิดหน่อย ช้ำนิดหน่อยนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ แม่เอฟซีจากผู้ใดเนาะ แต่คือจังคลับคล้ายคลับคาอยู่ผู้ใดเนาะ ส่งมาบ่เห็นชื่อเพิ่น รอบกล่องก็ไม่เห็นเนาะค่ะ เอ้า <coughs> กู้ก็ได้ ดมกลิ่นบักม่วงเมื่อกี้ <laughs> หอมหลาย <laughs> ไม่เป็นไรเนาะค่ะเนาะ เออ หมายเหตุอย่างเพิ่นเนี่ย บ่มีชื่อผู้ส่งค่ะ มีแต่ชื่อผู้รับ แต่ก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าจำได้คลับคล้ายคลับคาอยู่ มีแม่เอฟซีคนหนึ่งเพิ่นขอที่อยู่ เดี๋ยวคุณครูสิเข้าไปเบิ่งว่าคุณแม่คนใดเนาะ เนาะค่ะ เพิ่นจะส่งมา บ่แน่ใจ เพิ่นทักทายมาอยู่ เป็นผลไม้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ เดี๋ยวคุณครูเฮ็ดข้าวเหนียวหมากม่วง จากแม่เอฟซีให้ยายกินยายชิมเลยนะคะ แลงนี้ขอบคุณมากๆ ค่ะ เอาแกะเบิ่งนี่แหละค่ะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ในน้ำใจที่มีต่อกัน นี่ คุณครูแกะอย่างเต็มกล่องละบาดนี้ ไปเช็คดูแล้วนะคะ คนที่ส่งมาให้ก็คือคุณแม่บุญชิด ศรีสารคาม อยู่ฉะเชิงเทราพุ้นเด้อ ส่งมาให้คุณครูนะคะ คุณแม่ มันมีช้ำบางลูกแต่ก็สุกงอมหอมเลยค่ะ หอมหอม ส่วนใหญ่ก็จะดูสวยงามนะแม่เด้อ ขอบคุณในน้ำใจ บอกกันกับคุณยายเมื่อกี้นี่ว่าจะทำข้าวเหนียวหมากม่วงเด้อค่ะ ข้าวเหนียวบ้านเราเยอะค่ะแม่ โอ้ นี่มีแค่ลูกนั้นแหละค่ะแม่ ที่มัน ลูกนี้ก็สวยค่ะ อย่างดีเลยนะคะ ไปรษณีย์มาส่งนะคะ วันนี้รับพัสดุสองครั้งนะคะ จากญี่ปุ่นกับฉะเชิงเทรา จากแม่บุญชิด ศรีสารคาม ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณในน้ำใจนะคะ เอา เดี๋ยวจะทำข้าวเหนียวมะม่วง เดี๋ยวแม่รอเบิ่งเด้อว่าหน้าตาจะเป็นแบบใด ขอบคุณอย่างยิ่งค่ะ กะทิ ไป เดี๋ยวไปซื้อกะทิกันเร็ว คุณครูแมวเหมียวกำลังชวนกะทิไปซื้อกะทิเพื่อมาทำข้าวเหนียวมะม่วง จากแม่บุญนะคะ แม่บุญส่งมาให้แล้วเด้อ แม่บุญจากฉะเชิงเทรา เดี๋ยวเราจะไปซื้อกะทิกันจ้า มาทำข้าวเหนียวมะม่วง จากมะม่วงที่แม่บุญส่งมาให้นะคะ
พ่อหนูให้ไป
เออ ไปไปไป กะทิ เราจะไปซื้อกะทิกันนะคะ มุ่งหน้าสู่ร้านค้านะคะ กับกะทิน้อย เอา เรามาร้านค้ามาซื้อกะทิแล้ว ซื้อกะทิหน่อย กะทิ มาซื้อกะทิอยู่ไสล่ะลูก เอากะทิเสี้ยวเหรอกะทิ ค่ะ จะอันเล็กค่ะ อันเล็กค่ะ แม่บุญนะคะ <laughs> เรียบร้อยแล้วเด้อ ข้าวเหนียวมะม่วง อันเน้นข้าวเหนียวนิดนึง เพราะว่าอยากกินมะม่วงหลายกว่านะคะ เตรียมช้อนมาแล้ว คุณยายตักเอาในเด้อยายเด้อ ยายก็กำลังจะไปตักนะคะ <laughs> โอ้ย เฮ็ดแบบง่ายๆเด้ มูนข้าวเหนียวก็เอาข้าวเหนียวที่นึ่งไว้แล้วนะคะ ใส่น้ำตาล ใส่เกลือนิดนึง แล้วก็ใส่กะทิที่ไปซื้อมากับกะทิ แล้วก็ตัดปาดมะม่วงเรียบร้อยนะคะ ตักคำก่อน ข้าวก็สิหวานนิดนึงนะคะ เฮาก็ใส่มะม่วงหลายๆเอาเนาะ คำ แล้วแลงซะดอก <laughs> คุณครูว่าจะกินให้มันแล้วแลงได้เนี่ย คำน้อยๆ โทรไปบอกแม่บุญแล้ว แม่บุญบอกว่าเป็นบักม่วงหยังเกาะ น้ำดอกไม้สีทองว่าซั่น หอมๆ เด้อแม่บุญเด้อ เพิ่นบอกว่าในการส่งครั้งแรกย้านมันนี่เกาะ ย้านมันเน่ามันเละนะคะ ยังใช้ได้อยู่เด้อแม่เด้อ แพ็กเกจมาดีนะคะ <laughs> อร่อยอร่อยค่ะ อร่อยหอมๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวกินต่อกันเด้อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะแม่บุญที่ส่งมาให้คุณครูแมวเหมียวได้อิ่มได้แซ่บ ได้เติมเต็มความอร่อยอร่อยในตอนแลงของมื้อนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ